สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการชำไหล สำหรับมือใหม่นะครับ เมื่อต้นสตรอเบอรี่ ออก โตพอที่จะสมบูรณ์ โตสมบูรณ์แล้ว ก็จะมีไหลงอกออกมาแบบนี้ครับ คือตัวนี้คือเป็นไหลที่อวบและสมบูรณ์มากครับ พอถึงช่วงระยะเวลา ก็จะมีรากงอกออกมาเป็นตุ่มขาวๆแบบนี้นี่ครับที่เห็น เนี่ยเป็นตุ่มขาวๆเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็ เป็นวิธีการขยายต้นสตรอเบอรี่ แบบหนึ่ง จากขยายด้วยเมล็ดหรือการแยกกอ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ เป็นการขยายต้น ขยายพันธุ์ นี่ครับ เราก็เตรียมดินใส่ถ้วยแบบนี้ถ้วยนี่ เจาะก้น ด้วยนะครับผมให้น้ำมันระบายออกได้ เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ให้เต็ม กดให้แน่น ไม่ต้องมากนะครับเสร็จแล้วก็เตรียมไม้ ไม้นี่เรา หักแบบนี้ด้วยให้พอดีแบบ ให้กด คืออันเนี้ยไม้เนี้ยเอาไว้สำหรับล็อกไหลไม่ให้ขยับไปนะครับมาดูกันเลยครับว่าทำแบบไหน นี่ครับเอาช่วงตรงเนี้ยเอาจุดเนี้ยวาง ตรงนี้ นะ กะไว้ครับเราจะต้องวางตรงนี้นะครับทีนี้เราก็เสียบไม้รอไว้ก่อน เสียบไปเลยเสียบรอไว้เลย ให้ไป แล้วก็อะไรเราก็วางไว้ ไม้ที่เราหักงอเนี่ยมันจะ ช่วยล็อกไม่ให้ ไหลมันขยับไปไหนนะครับ เราก็เลื่อนมาให้มันพอดี จุดที่เราต้องการครับเสร็จแล้วเราก็กดลงไป กดไม่ต้องกดลึกนะกดแค่ให้แบบ ไหลเนี่ยวางเหมือนไว้ไหลเนี่ยวางอยู่บน กับดิน เนี่ยให้พอดีเสร็จแล้วก็ไอ้ไม้ที่ยาวๆเนี่ย เอาไว้ไม่ให้แบบเนี่ย ตัวถ้วยเนี่ยขยับไปไหนไหม เสร็จแล้วก็เราก็ เอาเสียบ ไว้เนี่ยเสียบกับใกล้เสียบไว้อย่างเงี้ยใกล้ๆเนี่ย นี่เลย ล็อกไว้อย่างแบบนี้เลย นี่ครับคือ เป็นการชำไหล หรือวิธีการขยายพันธุ์ต้นสตรอเบอรี่ครับผม เป็นอีกวิธีหนึ่งฮะ ก็ชำไหลไว้ประมาณ ส่วนใหญ่จะถ้าจะให้ดีนะครับ ประมาณ1 เดือน จะดีมากครับผมเพราะช่วงนั้นคือ ประมาณ1 เดือนเนี่ยจะทำให้รากงอกเยอะ ให้ต้นสมบูรณ์ พร้อมที่จะ ตัด แล้วก็เอามาลงกระถางหรือลงถุง โอเคครับ จบ การ ขยายพันธุ์ต้นสตรอเบอรี่ไว้ที่นี้ครับผม สวัสดีครับ